อะไรคะ
จิโน่ไม่เห็นหน้าจอเลยครับ
อ่าเห็นหน้าจอยังกระดาษ
เห็นแล้วครับ
อ่าทุกคน ทำตามที่คุณครูบอกนะคะ อ้าวเขียนวันที่ก่อนค่ะเขียนวันที่ก่อนนะคะ เริ่มต้นเขียนวันที่ก่อนนะ ทุกคนปิดไมค์ก่อนนะคะ อ่าเสียงจะได้ไม่รบกวนออกมานะ เวลาคุณครูเรียกถามจะถามทีละคนเองนะหรือใครอยากจะถามก็เปิดไมค์ตัวเองหนึ่งคนเท่านั้น นะไม่ต้องถามหลายคนนะคะ อ่าเขียนวันที่ทำงานทุกครั้งถ้าไปโรงเรียนก็จะเขียนงานวันที่แบบนี้ นะค่อยๆ อ่าเขียนวันที่เลยค่ะคุณครูรอแป๊บหนึ่ง อ่าใช้หลักคณิตศาสตร์นะคุณครูขอลบวันที่ก่อนนะคะ นะเพราะว่าใช้เนื้อที่นักเรียนเขียนเขียนได้ได้ใช่ไหมป่านนี้นักเรียนต้องเขียนได้แล้วนะ ต้องเขียนได้แล้ว
ยังเลยครับ
อ่านักเรียนเขียนได้อยู่แล้วคุณครูเชื่อว่านักเรียนเขียนได้อยู่แล้วเพราะมันจะครบ จะปีการศึกษาแล้วค่ะ นะ
ครูขาหนูเขียนไม่ได้
อ้าวแต่รู้แล้วน้องออมเขียนไม่ได้น้องออมต้องซ่อมละรู้ละเสียงรอดออกมาละ แปลว่านักเรียนต้องฝึกค่ะ
เขียนได้ค่ะ
อะไรที่หนูเขียนไม่ได้หนูต้องฝึกใหม่นะลูก ฟังพูดอ่านเขียนอ่าครึ่งวงกลม เอ๊ไม่สวยเอาใหม่ <laughs> เอาใหม่นะ ครึ่งวงกลมเนี่ยเดี๋ยวนักเรียนต้องเรียนคณิตศาสตร์กับคุณ
คุณจะวาดอะไรเหรอคะ
วันนี้
ดูด้วยตาค่ะ
วันนี้วาดอะไรอะครับ
ดูด้วยตานะ ให้เป็นครึ่งวงกลมให้ได้ยังสวยเลย เออให้เป็นครึ่งวงกลมให้ได้นะ อันนี้คุณครู
วันนี้วาดรูปใช่ไหมคะ
วันนี้เรียนค่ะ น้องออมต้องไปซ่อมนะวันที่เนี่ยน้องออมน้องออมเนี่ยต้องไปซ่อมเรื่องวันที่นะลูก หนูยังไม่ค่อยได้ได้ไม่ได้เนี่ย หนูยังเขียนวันไม่ได้เนี่ยซึ่งวันเราเขียนทุกวันแล้วนะคะ อ่าของครูใช้เมาส์นะ ของหนูใช้ดินสอซึ่งมันง่ายกว่าของครูนะ อืม ประมาณนี้
ครูครับครูวาดอะไรเหรอครับ
อ่า ไม่บอกหรอก บอกก็รู้สิ
นกฮูกเหมือนซุปเปอร์ฮีโร่เลยอะครับเขาเล่นกับแบบจริงๆ
เหรอ
ค่ะนกฮูก
เหรอ ใช่เปล่าเนี่ย
ครูค่ะดูก็ว่านก ฮูกตามันโตเกินไปไหม
อ๋ออันนี้นกคูกจริงๆด้วย นกคูกตาโต
ไม่ ดูก่อน
ไอ้ตัวใหญ่ๆเลยนะ เพราะว่าเราจะบรรจุอะไรลงไปในนี้ เอาอย่างง่ายที่สุด
จะไปกดดินสอวาดให้เป็นเส้นไว้ก่อนจะซ้ำที่หลัง วาดรูปแต่ชนิด อย่าไปซ้ำมันวาดเป็นรูปมาก่อน
ถ้า จะจะมือใจลบ ใจลบให้หมดเลย
เรียนมาตั้งพักแล้ว รู้จักการจินตนาจินตนาการไหมคะ ภาษาไทยเนี่ยเราใช้คำว่าจินตนาการ เราเรียกบูรณาการนะคะ อ่า ตอนนี้คุณครูบูรณาการละ เนาะกำลังบูบูรณาการ เอาแค่เล็กๆก่อนนะลูกนะ เดี๋ยวเราจะเอาคำที่ใช้สิบเอ็ดตัวนะ มาใส่ลงไปในตัว รูปเป็นผัง เอ่อ นกฮูกนี่แหละนะ จริงๆผังงานครูสอนไปแล้ว เราเรียกคำภาษาอังกฤษว่าอะไรนะ เป็นพวงเลย เรียกว่าอะไรนะ
เป็นวงกลม
อ้าว ผังงานเรียกว่าอะไรลูก
My Mapping ครับ
เก่งมาก mind mapping หรือเราพูดย่อๆว่า my อะไร เวลาเขาพูดย่อๆ
My Meeting อะไรกัน
my อะไร
ไอแม็กค่ะ
My Map My Map ครับ
mind map อ่า นัดอ่าอันอันตอบถูก อันอันตอบถูก mind map mind map mind map เราเรียนไปแล้วนะ แต่อันนี้ครูเป็นการจินตนาการอีกรูปแบบหนึ่งนะ อ่า นักเรียนชอบบอกว่าเออคุณครูวันนี้ไม่วาดเหรอ อ่า ขัดใจนักเรียนไม่วาดอะไรอย่างเงี้ย นักเรียนบอกโอ้เดี๋ยวโกรธคุณครู อ่า อันนี้เอาเอาจินตนาการของ เอ่อ อันเนี้ยใช้หลักของทั้งศิลปะและคณิตศาสตร์นะเนี่ยเดี๋ยวต้องมาเรียนเอ่อคณิตศาสตร์ของครูทีหลังนะ เออ เออเราเรียนคณิตศาสตร์เราต้องเอามาใช้ เราเรียนศิลปะ เราก็นำมาใช้บวกกับจินตนาการของภาษาไทยเรานะ แต่ในเรื่องของภาษาไทยเนี่ย นักเรียนต้องอ่านออกเขียนได้ เข้าใจนะคะ อ่า จำไว้เลยว่าภาษาไทยเราต้องมีการอ่านออก แล้วก็เขียนให้ได้ เอ้ยตรงนี้อะไรเนี่ยตรงนี้อะไรเนี่ย อะไรอะอะไรเนี่ยตรงเนี้ย เดี๋ยวคุณครูว่าเนี่ยจุดๆเล็กๆอะไร
จมูกค่ะจมูก
จมูกค่ะ
อ่าจมูกนะคะเขียนคำนี้ถูกไหมเนี่ยคำว่าจมูกเนี่ย อ่ากึ่งเสียงจมูกจมูกเขียนถูกไหม
โดอาจะมออุมุ
เออเขียนถูกนะเดี๋ยวเราจะค่อยดูนะอ่าประมาณนี้เดี๋ยวค่อยลงนั้นนะอ่าทีนี้คำเนี่ยคำเนี่ยเดี๋ยวใส่รอบๆนี้ได้เลย
จะ
นะหยุดใส่ในรอบๆนี้ได้เลย ไหนลอง
คุณครูครับ ขอวาดขอวาดกิ่งไม้ด้วยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ อ่าถ้าหนูว่ากิ่งไม้แปลว่าหนูเติมเองนะแปลการว่าจินตนาการเพิ่มเองนะลูกแปลว่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยสมมติกิ่งไม้นะ
ครับ
อ่าดีโน่บอกว่าคุณครูครับผมจะว่ากิ่งไม้ครับอ่าแล้วแต่ค่ะเขากำลังเกาะอยู่ที่กิ่งไม้ใช่ไหม อ่าอ่าหนูก็บอกอันนี้กำลังเกาะอยู่ครับ อ่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาเรียกจินตนาการลูกเวลาเรียนคุณครูนะฝึกคำว่าจินตนาการไว้ นะเราเราสามารถเรียนรู้จากสิ่งรอบตัวและที่เราเรียนไปแล้วเอามาใช้ประกอบในวิชาคุณครู ประมาณนี้นะคะอ่ะลองดูก่อนนี่คือตัวโครงก่อนนะคะ ตัวโครงก่อนนะคะอ่ะเราจะใส่อะไรคำว่าอ้าวสมมติคุณครูปราณีเป็นคนบอกหนูเป็นคนเขาเรียกอะไรนะ เป็นคนช่วยกันเราใช้ เอ่อใช้ตัว อักษรตัวผอกอะตัวผอก่อนแล้วกันผี ผี อ่าสมมุติคำว่า อ่าคำว่าผอพึ่งเอาคำว่าอะไรดีอะ เอาเป็นคำสองสองสักสองคำหรือสองพยางค์ อ่ะนึกมาเร็วใช้ผอพึ่งก่อนใครนึกก่อนอันอันผอพึ่ง นายดิวจิคาบอมน้องพาวค่ะเร็วตัวแรกผอพึ่งสองสองสองสูตรครูต้องมีสอง
ผ้าไหมค่ะผ้า
อ่ะผ้าไหมไปเลย ไม่ ทิ้งก่อนนะช้าๆครูไปยังช้าๆผ้าใช้ผอพึ่งไปบวกตัวอื่นไม่เป็นไรค่ะ
ครูขา แล้วก็ผีเสื้อนะคะ
อ่าเอาตัวเดียว <laughs> ผอพึ่งไปแล้วไม่เอาผออีกแล้ว
ทำไมมานั่งดีๆเลย
ผ้าไหม เดี๋ยวเรา
นายหนูว่า
คุณครูขาผีเสื้อค่ะ
ไม่ แว่นที่ไหน
ผอไม่ อ้าวฝอค่ะฝอ ฝอ
ฝนตกค่ะฝนตก
เอาละเอาเอาเอาได้เที่ยวหนึ่งสิบเอ็ดตัว
ฝนตกค่ะฝนตกฟ้า
อ่าฝนตกเอาฝนตกเอาฝน
ค่ะฟ้า
อ่าพอแล้วเอาตัวเดียวค่ะตัวละคำก่อน อ่าผีฝากฝากอ่าใช้ตัวฝอ อ้าวตกสะกดให้ครูนี่ตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะ
มันได้เขียนได้เยอะ
กอไก่
ไก่
กอไก่กอไก่กอไก่แม่อะไรคะ
ค่ะ แม่กบค่ะ
แม่กกตกเป็นคำคำที่ใช้สระอะไรคะตกเนี่ยตกเนี่ยฝนเนี่ยฝนเนี่ย
สระอก
อ่ะแล้ว
อก
สระโอค่ะ
โอกไป แล้วโอกโอกไปไหนล่ะคะ
ลดรูปค่ะ
ลดรูปครับ
เออเก่งมากทำไมมันถึงลดล่ะคะ
สะกดแม่กบค่ะ
เพราะมันมีตัวสะกดค่ะ
อ่ะทำไมมันถึงมีมันถึงลดรูปล่ะคะ
เพราะว่ามันมีตัวสะกดค่ะ
เก่งมากต้องตอบชัดๆเพราะมันมีตัวสะกดมันจึงมีการกดการลดรูปอ่ะผีก็ฝอฝากก็ฝากถุง
เหมือนกันไม่เดี๋ยวนี่จะตก นี่จะตกยังไง
ถอถุงค่ะอ่ะปิดไมค์ค่ะปิดไมค์นะคะ
ดูเชียง เอ้ ย
เสียงเสียงมาจากไมค์ใครคะถอถุงค่ะถอถุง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 เอาคำว่าอะไรคะ
ถุงมือครับ
อะถุงมือ
ถุงมือครับ
อ่ะโอเคใครตอบคะ
ๆต่อมา
เผลอครับ
อ่ะเฟิร์สเก่งมากพระเอกเรามาแล้วเฟิร์สเข้าทุกวันนะลูก
ได้คะแนน
ถุงมือถุงมือ
ครับ
โอเคถุงมือถอถุงสระอุงองูเป็นตัวสะกด คำว่ามือมีตัวสะกดไหมเฟิร์สมือมีตัวสะกดไหมมือเนี่ยมือมีตัวสะกดไหม
งาง
ไม่มีครับ
ไม่มีแม่อะไรตอบดังๆเลย ไม่มีตัวสะกดแม่อะไรคะ แม่ แม่
กอกาครับ
เก่งมากแม่กอกามีมีผู้
แม่คุณครับ
มีนี่มีช่วยช่วยแล้วแม่กอการิวจิน่าจะเสียงริวจิตอบ เพื่อนช่วยตอบแทนแล้วแม่กอกานะคะจำว่าแม่กอกาเป็นแม่มาตราสะกดที่ไม่มีตัวสะกดอ่ะผีฝากฝอละถุงถอข้าวเอาขอไข่ค่ะ ขอไข่ ขอไข่ ขอไข่เอา
ขวดน้ำค่ะขวดน้ำ
อ่ะขวดน้ำอ่ะสะกดขวดที่คุณครูปณิเขียนไม่เป็นนะ อ่ะน้องพาวสะกดมาค่ะ
ขอ ว่า
ขวดขวดค่ะ
อ่าขออัวเอ๊ะสระอัวหน้าตาเนี่ยมันต้องมีแม่อากาศวอแหวนและแม่อากาศไปไหนล่ะน้องพาว
มัน
ลดรูปค่ะมันลด
ลดรูปค่ะ
ทำไมมันถึงลดล่ะมันทำไมถึงลดล่ะ
ค่ะ มันมีตัวสะกด
มัน
อ่าตัวสะกดแม่อะไรคะขวดเนี่ยแม่อะไรลูก
สะกดค่ะ แม่กดค่ะ
กด
อ่าแม่โกดดอเด็กเป็นตัวสะกดตรงรูปใช่ไหม น้ำนี่สระอะไรลูกน้ำเนี่ย
สระอำค่ะ
สระอาค่ะ
อ่าสระอำ
ค่ะ
อำอำนี่เสียงสั้นหรือยาวคะ
เสียง
สั้นค่ะ
สั้นค่ะ
อ่าเสียงสั้นอำเสียงสั้นเก่งมากน้ำเนี่ยไม้อะไรเออวันนี้ไม้อะไรลูก
ไม่โทรค่ะ
ไม่โทร
เยี่ยมม
ไม่โทร
ค่ะ
ากตอบอย่างนี้เลย
ไม่โทรค่ะ
ตอบอย่างนี้เลยเก่งมากนะคะ อ้าวขวดน้ำผีฝากถุงข้าวสารสอเสือค่ะ เร็วสอเสือใครจะตอบสอเสือ สอเสือกันกันตอบมั่งลูกอย่านั่งเฉยลูกกันสอเสือโอ้โหกัน
เสื้อผ้าครับ
เสื้อผ้าค่ะ
อ่าเสื้อผ้าอ่าเสื้อผ้า
เสื้อ
เสื้อผ้า
อ่าเสื้อผ้ากระดาษอ่าเสื้อผ้าเสื้อไม้อะไรคะไม้อะไร เสื้อเสือเสื้อเสื้อเสือ
ไม้โทค่ะ
โตค่ะ
อ่าเสื้อนิสระอะไรนะ
สระเอือค่ะ
อ่าเสียงสั้นหรือยาวคะสอเอือเสือ สอเอือเสือสอเอือเสือไม่โท
เสียง
อ่าเสื้ออะไรนะเมื่อกี้บอกเสื้ออะไรคุณจำไม่ได้ละ
เสื้อผ้าค่ะ
อ๋อเสื้อผ้าโอ้ใช้สองผอผอพึ่งเข้ามาด้วยดีมากถ้าใช้สองคำมีตัวมีตัวอักษรสูงทั้งคู่เอานะสอเสือผอพึ่งอย่างเงี้ยเอา อ่าเก่งมากค่ะต่อค่ะโอ้นักเรียนเก่งนะอ่าต่อไปเลยค่ะ สอเสือสอพี่ผีฝากถุงข้าวสารให้หอหอ หอ ตัวหอ ไหนจำได้เปล่าไหนพอรู้เรื่องไหมเมื่อวานเรียนเปล่าลูกไม่ได้มา หอหอตัวหอค่ะ
ผ่านค่ะ
หอ
หาดทรายค่ะ หนูค่ะหนูหนู
อ่าหาดทราย
อ๋อนอ
หาดทรายหรือครูใช้คำนี้ได้ไหม ตรงตรงตรงสองอันเลย หุงอะไรลูกหุงอะไร หุงอะไรหุงอะไรลูก
หุงข้าวค่ะ
อ่าข้าวขออาวอขาวไม้อะไรลูกข้าวอ่ะข้าว
ไม้โทค่ะ
ไม้โท ค่ะ
อ่าข้าวขาวข้าว เห็นไหมไม่โทรเก่งมากนะหาดทรายก็ได้นะเมื่อกี้นี้แต่อันนี้มีสองตัวเลยขอขอหีบกับขอไข่ ขอหีบขอไข่ไหนลองหาสองตัวแบบครูสิเช่นเพื่อนยกคำว่าสอสอผอเนี่ยได้ตรงเนี้ยสอผอ เอ่ออาหาสองคำนี้ทีนี้หาสองคำเลยอ่าเริ่ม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 นะอันนี้อันเดียว ใช่ไหมแต่ที่ครูขีดเส้นใต้เนี่ยถอ ขอ นอไม่ใช่อ่ะหาสองคำทีนี้เริ่มยากขึ้นอ่ะแหละเออ อ่ะสองคำที่มีใช้ทั้งคู่เป็นอักษรสูงอ่ามาเร็ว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  เร็ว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 
ค่ะชา
หิวครับ
อ่ะใครจะตอบ คนอื่นปิดไมค์ใครจะตอบคะ
น้องเกดค่ะ
อ่าน้องเกดตอบคุณครูครูไปที่น้องเกด ไหนไปหาน้องหน้าน้องเกดก่อนหน้าน้องเกดอยู่ไหนอ่ะน้องออมปิดหนีครูไปแล้ว น้องออมจากครูไปแล้ว อ่าน้องเกดอยู่ไหนหาน้องน้องหน้าน้องเกดไม่เจอ เดี๋ยวเดี๋ยว น้องเกดตอบคุณสิน้องเกดตอบว่าอะไรลูก อ่าน้องเกดเจอแล้วน้องเกดตอบว่า คำว่า อ่ะพูดเลยคำว่า
ลาดค่ะ
ฮะไม่ได้ยินค่ะไม่ชัด อย่ากลัว
ฉลาดค่ะ
ไม่ใช่ฉลาดเหรอ สองคำค่ะเอาสองอันนี้เป็นคำเดียว เอาสองนะสอง
หิวข้าวครับหิวข้าว
อ้าวหอหอเอาข้าวซ้ำแล้วไม่อยากได้ละเอาอื่นๆมั่ง
หิวกุ้ง หิวกุ้ง
กอไก่ไม่เอาค่ะกอไก่เป็นอักษรกลางคุณอยากได้ทั้งคู่เลย เออเอาสิเร็ว
ตอมขอตอบค่ะ
อ่าตอบตอบ
หิวปู
สี่ห้าค่ะ
สี่ห้าอ่ะได้ค่ะโอเคสี่ห้าเก่งมากลูกสอเสือยังอยู่อักษรสูง ช่วยกันคิดนะใครคิดแล้วใครคิดได้บอกว่าผมตอบครับเปิดไมค์ทันที สี่ห้าสอเสือหอหีบเก่งมาก น้องเกดเอาใหม่นะน้องเกด น้องเกดเอาใหม่นะทั้งคู่นะน้องเกดเข้าใจที่คุณครูปณีพูดใช่ไหมสอหออ่า ต่อไปค่ะ เดี๋ยวขบวนการคิดขบวนการคิดอันนี้เราเรียกขบวนการระดมสมองค่ะ เป็นการระดมสมองความคิดค่ะ อ่าเร็วเอามาเร็วเร็วอะไร ดีโน่เงียบไปแล้วขบอมเงียบไปแล้ว
โอ้ยให้ระบายสี
ริวจีริวจีน้องพาวเงียบไปเลยน้องพาวง่วงเปล่าลูกดูสีหน้าง่วง ครูแฝด
ครูค่ะ
น้องนายบอสคิดได้ไหมนายบอส
สวย นะคะ
กระบวนการคิดนะเรียนหนังสือกับครูต้องฝึกกระบวนการคิดนะ
หอมาก โอ้ โอ้โอ้
ครูครูใช้กระบวนการคิดนะไม่ให้นักเรียนนั่งเฉยๆอ่ากระบวนการคิดเนี่ยทำสนุกด้วยค่ะภาษาไทยทำให้สนุก อ้าวเอาอันหาวแล้ว <laughs> อ้าวน้องการหายไปไหนแล้วอ้าวคำว่าอะไรคะ เร็ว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 สองตัว สองสองเร็วนายบอส
ง่วงจังเลย
นายบอส
ลายจะ
นายบอสช่วยกันคิดแล้ว ลองพูดไปเรื่อยๆดิพูดกับตัวเองเนี่ยคำอะไรบ้างที่ใช้ตัวใช้ตัวอักษรสูงผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันผีฝากถ้วยข้าวสวยให้ฉัน เห็นไหมรหัสเรามีรหัสกันไหมผีฝากถ้วยข้าวสารให้ฉันผีฝากถ้วยข้าวสารให้ฉัน อ่ะหรือผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันก็ได้
เหนียวกินข้าวเหนียว ค่ะ
อ่ะตอบโอ้โหมีสัญญาณมาละเร็วเร็วค่ะ
ครูค่ะ
คำว่า
สวยค่ะ
อะไรนะอะไรนะคะ
ผีสวยค่ะ
ผีสวย โอ้โหผีมันสวยตรงไหนสงสัยต้องเป็นผีผู้หญิงแน่เลย ผีสวยแสดงว่าต่อไปนี้เราจะไม่กลัวผีอีกแล้วเพราะผียังไงก็สวยค่ะ
สวย
เหรอเอาผีสวยอ้าวมันก็ไม่ได้ผิดนะ เอออ่ะผอผอเสียงผอสอเสียงสอเนี่ยเห็นไหมเนี่ยผอสอ อักษรสูงทั้งคู่เลยอ่ะต่อค่ะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
ตอมขอตอบค่ะ
ผีเสื้อครับ
ผีไม่เอาละกลัวละเอาผีไอ้ไม่เอาผีละ
อะตอมขอตอบค่ะ
อ่ะอะตอมขอต่ออะตอมสองคำแล้วนะเนี่ยอ่ะเร็ว
กินฉาบค่ะ
ชิงชาบโอ้โหฉอฉอโอ้โหอะตอมเก่งมาก คนอื่นคนอื่นนิ่งไปแล้ว ชิงชออีกงอชิงไม่เอกชิงชออาบอ
ค่ะ
อ่าชาบนี่แม่อะไรคะ อ่าแม่อะไร
แม่กบค่ะ
เก่งมากตอบแบบนี้เลยแม่กบ ตรงรูปหรือไม่ตรงรูปคะเนี่ย ตรงไหมแม่กบตรงรูปไหมคะลูก
ตรงค่ะ
เก่งมากค่ะ ตรงรูปนะคะ ดูเพื่อนตอบนะ เราเนี่ยอยู่ในพื้นที่ของตัว นกเนี่ยของเรามี
ขาซูชิค่ะ
ต้องมีของเราอยู่ในนี้อะไรคะอันอัน
ซูชิค่ะ
ชูชีโอ้โหเป็นอาหารที่คุณคุณวันนี้โปรดเลย ชูชีเนี่ยปลาก็ได้นะ โอ้รู้จักชูชีไหมฉอฉอ ที่จริงชูชีเนี่ยเป็นอาหารที่ อืมขึ้นโต๊ะเลย ชูชีชออีฉี
ครูคะ ซูชิค่ะ ซูชิ
เอาภาษาไทยค่ะภาษาไทยเอาให้รอดก่อนลูกไม่ต้องชูชีเอาภาษาไทยให้รอดก่อนนะคะอ่าตอนนี้เรียนไทยเอาให้รอดก่อนนะเอาใหม่ อ่า
ผัดข้าวครับ
อะไรนะ
ผัดข้าวครับ
เอ่อเอาใหม่ริวจีชัดๆช้า
ผัดข้าวครับ
ๆอ๋อถาดข้าวเออพูดชัดๆลูกถาด ข้าวอ่ะ ข้าวมีแล้วอ่ะไม่อยากได้ข้าวอ่ะ เอาอย่างอื่นได้ไหมอ่ะให้คิดจริงไม่เอาข้าว
ขาฉุนเฉียงค่ะ
ผัดผลไม้ครับ
เออเอาไม่เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เอาอื่นปน
ครูขาฉุนเฉียง
อะไรนะ
ฉุนเฉียง
ไม่เอาฉอละฉอเบื่อละฉอเบื่อละเอาตัวอื่นมั่งสิบเอ็ดตัวมีตั้งเยอะแต่สออื่นมั่งก็ได้สอเสือสอสลาสอฤาษี ถอฐาน อืม อ่ะสิบเอ็ดตัวนะไม่มีสิบเอ็ดนะ
สะสางครับ
ขาในนี้มันมี
อ่ะ
สะสางครับ
ในนี้มันมีหอหีบแล้ว
อ่ะ อ๋อ
ไม่ขีดเหรอคะ
ครับ
อ่ะปิดไมค์ก่อนนะคะเอ่อริวจิอ่ะปิดไมค์ก่อนค่ะทีละคำค่ะสะสางใช่ไหม
คุณครูขา
ได้ยินริวจิบอกสะสางสอสอ
ครับ
อ่ะอ่ะเล่นเล่นตัวอักษรเหมือนกันนะอันนี้เป็นการใช้การเล่นคำนะคะเนี่ยสอสอชอชออ่าสอสอ อ่าอันนี้เป็นคำ
ครูครับฝึกฝนครับ
อ่าเล่นคำมาอีกแล้วฝอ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 นักเรียนรู้จักการเล่นคำไหมเล่นคำนะเอ่อศัพท์เนี่ยเขาใช้เทคนิคของการเล่นคำคำคู่
ฝึกฝนครับ
อ่าเล่นคำฝอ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 ผีฝากฝอฝอฝึกฝนฝึกฝน อ่ะเท่านี้ก่อน เดี๋ยวก่อนนะหยุดเท่านี้ก่อนนะเท่านี้ก่อนนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
คุณครู
สิบสองคำ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนพักหนึ่งเดี๋ยวเพื่อนไม่ทันเอาหยุดก่อนนะสักครู่ อ่าสักครู่ ทีนี้ใครถ้าเกิดยกตัวอย่างมาได้อย่างที่คุณครูปานีบอกแล้วเข้าใจหนูใส่ปีกนอกแล้วนะเนี่ยปีกนอกเนี่ย ปีกนอกได้เลยนะพื้นที่ของเขากิ่งไม้ อ่าเอาอยู่บนกิ่งไม้สักสองคำนี่อีกสองคำนี่ดีโน่ดีโน่ตอบมาใครไม่ได้คุณครูไม่ได้เรียก
จ้า
ไม่ได้เรียกตอบเลยมีไหม แต่ยังไม่ได้เรียกชื่อเลยมีไหม ดี นาราวิทย์ได้ไหมนาราวิทย์เพิ่งมาอาจจะไม่ค่อยรู้น้องออมได้จากครูไปแล้ว ปิดปิดหน้าจอไปแล้ว
โน้ตอบไปแล้วครับคุณครู
อ่าตอบไปแล้วต้นกล้าตอบแล้วอ่ะคาบอมคาบอมตอบไปแล้วอ่านบ้านนิดๆอะตอมตอบหลายคำอันอันตอบแล้ว นะคะ น้องการตอบยังน้องการยังไม่ตอบคุณครูปานีเลยเอาสักคำเลยลูก น้องการ น้องการเวลาเรียนต้องมีขบวนการคิดตลอดเวลานะ เดี๋ยวเผื่อครูเขาเรียก
อย่าลืมว่า
อ่าน้องการหนึ่งคำน้องการ ใช้อักษรสูงค่ะ พยัญชนะต้นน่ะใช้ตัวเป็นพยัญชนะต้นอักษรสูง ผีฝากสูงข้าวสารให้ฉัน ผีฝากถ้วยข้าวสวยให้ฉัน
คุณครูคะตัวแค่นี้พอครับ
ภาษาได้ไหมคะ
อ่า อ่าอะไรนะอ่าคำว่าอะไรนะลูก
ที่ต้อง
ภาษาค่ะ
ณฐาณฐาค่ะณฐาตอบคนอื่นเงียบก่อนนะ
ผลนะครับเพราะว่าหนูอยากให้
ภาษาได้ไหมคะ
หนูอยากให้กิ่งไม้มันมันแบบแบบมี
เอาฟังไม่ชัด
ภาษาได้ไหมคะ
ลูก
ภาษา
ภาษา
อ้าวได้ค่ะ ภาษาอ้าวดูอุ้ยเดี๋ยวเอาเสียเป็นสี
คุณครูครับ
อ่ะ ดีโน่ฟังก่อนภาษาค่ะภาษา ภาษาได้ไหมคะพอสำเภา ได้ไหมได้ไหมถามก่อน
หนูที่หนูไม่พอแล้วครับต้นไม้หนูอยากให้มันเป็นแบบ
เดี๋ยว ดีโน่ฟังก่อนดีโน่ถามว่าภาษาได้ไหมต้องถามก่อนว่าคำว่าพอสำเภาได้ไหม พอสำเภาใช่ตัว
ใช่ครับ
พอสำเภาใช่ตัวนี้ไหมใช่ตัวอักษรสูงไหม
ไม่ใช่ค่ะ
อ่าเห็นไหมกูถึงถามเธอไงอย่าต้องเวลาฟังเพื่อนต้องตดูด้วยไม่ได้ค่ะ อักษรสูงนะคะผีฝากถุง ข้าวสารให้ฉัน เออ อ่ะโอเคเท่านี้ก่อนก็ได้ถ้านักเรียนได้เข้าใจแล้วนักเรียนก็ใส่ไหมครูเพิ่มได้นะคะแต่อย่าใส่มั่วนะ เข้าใจเปล่าณฐา
ครับตัวแค่นี้พอครับ
ณฐา อ่าโอเคโอเคณฐารู้เรื่องนะลูก อ่ะตกแต่งไปตกแต่งไปค่ะตกแต่งไปนะ
ไปฉี่ดีกว่า
อ่าใครจะตกแต่งนะคะอนุญาตนะคะ
แล้ววาดนกตัวอื่นด้วย
อ่าอนุญาตให้ตกแต่งนะ
ครูขาข้างบนเขียนไหมคะ อักษรสูงอะ
อ่าเขียนก็ได้ค่ะ เขียนให้รู้นะคะ เวลาใครมาเห็นงานเราอะนะนอกจากคุณครูอะคุณครูรู้อยู่แล้วแหละแต่เพียงแต่ว่า เวลาหนูส่งผลงานไปเนี่ย หรือโชว์งานในแฟ้มเนี่ย อ่า คนอื่นเขาจะได้รู้อ๋อใส่อะไรมานะ เรียนเรื่องอะไรอยู่นะ อะไรประมาณนั้นนะ อ่ะหนูก็ใช้ หนูก็ใช้อิสระของหนูในการตกแต่งเองนะคะ นะนกฮูกเนี่ย ถ้าไปดูเนี่ยมันสีอะไรหน้าตามันเป็นยังไง แต่ถ้าเรียนบอกว่า ถ้าจินตนาการของหนู หนูจะเอาแบบแฟนตาซีเอาแล้วแต่ค่ะ คุณครูให้อิสระในเรื่องของการสร้างงานนะ อ่าเขาเรียกว่าไม่ปิดกั้นนักเรียน นะ นะ ถ้าปิดกั้นคุณครูจะไม่เห็นเลยว่าหนูเก่งอะไรบ้างไง นะหนูเก่งอะไรบ้างหนูแสดงออกมาเลย ทำได้มากกว่าที่คุณครูบอกในนี้ได้เลยค่ะนักเรียน นะ ได้เลย ทำน้อยไม่ได้ทำขาดไม่นะทำน้อยเนี่ยไม่ได้นะทำมากได้ก็ไม่ว่า นะคะ ขยันนะคุณครูชอบอยู่แล้วแหละ นะแต่ต้องตั้งใจเขียนหนังสือนะ
คุณครูครับ
ลายมือสวยงามนะลูก ไม่สกปรกแล้วเธอฉีกขาดนะ อ่ะตกแต่งไปเรื่อยๆโอเคค่ะ
คุณครูครับ คุณครูครับ
อ่ะเดี๋ยวครูกลับไปที่เดิมก่อนนะคะ
หนูเอาแค่สิบคำพอนะคะ